ครับเงื่อนบ่วงสายธนูนะครับเงื่อนบ่วงสายธนูเดี๋ยว มันออกจะคุกคิกคุกคิกนิดนึงนะ เราใช้รัดได้นี่ครับแทนตัวเรานะครับ ก็เงื่อนบ่วงสายธนูครับเอาไว้ช่วยคนนะครับที่ตกน้ำก็ได้ครับใช้ช่วยคนจากที่ สูง นะครับลงมาสู่ที่ต่ำนะครับหรือจากที่ต่ำขึ้นไปสู่ที่สูงมันจะยากนิดหนึ่งนะครับ เอาว่าครับเราใช้เชือกสีขาวนะครับเพียงเส้นเดียวนะครับในการ ใช้ผูกเงื่อนนี้แล้วเอาเชือกสีขาวครับอ้อมตัวเรา นะครับ ถอดได้แทนตัวเรานะครับ เสร็จปุ๊บครับ บิด ตรงนี้ครับให้เป็นเลข6นะฮะ เลข6อย่างนี้ นะครับ6บุดมา เราสังเกตครับถ้าเส้นนี้ถูกทับ นะครับเส้นตรงนี้ถูกทับ ให้นำปลายเชือกเส้นนี้ครับ สอดลงใต้ล่าง ให้ถูกทับบ้างครับ เสร็จปุ๊บเอาขึ้นมาจากตรงกลางบ่วงครับ นะฮะ แล้วเราก็อ้อมครับ อ้อมออก หรืออ้อมเข้าก็ได้นะครับ นี่อ้อมเข้ามา เสร็จปุ๊บอ้อมเชือกเส้นนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ ย้อนกลับรูเดิมนะครับที่มันขึ้นมาเมื่อกี้ นะฮะ เราก็ดึงนะครับ พยายามจับ3เส้นครับ ในการดึง นะครับข้อสังเกตเงื่อนนี้ครับ ง่ายๆนะขออนุญาตเอาขึ้นมา มันจะไม่รูดนะครับมันจะไม่รูด นะครับ แสงสว่างเยอะไปนิดนึงเนี่ย มันจะไม่รูดเลยนะ นี่คือบ่วงสายธนูครับ